ในส่วนของพี่อัดต่อตรงนี้อีกนิดนึงคือในส่วนของพี่อัดเนี่ย มีนายตำรวจใหญ่ยศนายพลนะครับโทรมาเพื่อขอเคลียร์ ตรงๆเลยนะโทรมาเพื่อขอเคลียร์ว่าไม่ให้นายตำรวจบางท่านเนี่ยที่อยู่ในนั้นเนี่ยได้รับโทษ อ่ะฮะ <coughs> ยิ่งโทรมาพูดอย่างนี้พี่อัดก็เลยบอกว่ายิ่งไซโคใหญ่เลย อ่าผมบอกได้เลยว่า ต่อให้คุณมีอำนาจขนาดไหนก็ตามล้นฟ้าขนาดไหนก็ตาม ถ้าผมไม่เอาไม่เล่นด้วยก็คือไม่ บอกได้เลยว่าเงินของพวกคุณน่ะซื้อผมไม่ได้ ซื้อคนอย่างพวกผมไม่ได้จบเลย สรุปก็สรุปที่โทรมาอาจจะวันสองวันนี้ที่จะขอมาเคลียร์บางคนที่ไม่ควรให้อยากให้โดนอะไรอย่างเงี้ยแต่มันไม่ทันแล้วครับ มันไม่ทันแล้ว ครับผมชัดเจน สรุปแล้วโทรมาเคลียร์พี่อัดไม่เล่นด้วยบอกว่า จะใหญ่ขนาดไหนผมก็ไม่สน ผมอยู่ข้างความถูกต้องครับ เงินน่ะไม่ตายก็หาใหม่ได้แต่ความถูกต้องเนี่ยมันหายาก ประมาณนั้นเลย แต่เขาก็ตอบไปอย่างแบบ เอ่อแบบพูดง่ายๆคือตอบแบบ เออ เป็นคนตรงๆอ่ะพี่อัดเขาพูดตรงๆเลย ตอบแบบนั้นไปก็มีเงิบครับหน้าหงายครับ ผมไม่สามารถเอ่อที่จะไม่ไม่ไม่เอาผิดเขาได้ในเมื่อเขาก็ทำความผิดใครก็ตามที่เขาทำความผิดก็ต้องควรรับโทษครับ ประมาณนั้น คืนนี้ดูคนพันกว่าแล้วพี่อัดคน พี่อัดคนจริงครับผม สรุปแล้วเขาที่มาที่พี่อัดให้สัมภาษณ์ไปทั้งหมดก็เด็ดๆเนี่ยผมว่านะเรื่องนี้ก็กลายเป็นเรื่องใหญ่นะเพราะว่าแนวโน้มของคดีเนี่ยที่สัมภาษณ์วันนี้มันจะบ่งบอกแล้วว่าจะไปในทิศทางไหน แล้วเขาก็บอกบอกด้วยว่าไม่ว่าจะเป็นคนบนเรือก็ตาม หรือไม่เป็นเจ้าหน้าที่ที่ทำคดีก็ตามหรืออดีตผบตรหรือ อ่าเขาเรียกว่าแพทย์ ที่สรุปผลมาจาก จากไอ อ่านิติเวชหรืออะไรที่เป็นที่เขามาตรวจอะ ทุกคนนะครับ จะต้องโดนคดีทั้งหมด และจะต้องเปลี่ยนสถานะตัวเองจากนช เอ้ยเปลี่ยนจากสถานะปกติที่คุณเป็นอยู่อะ จะต้องกลายเป็นนชครับนชก็คือนักโทษชายนั่นเอง บอกได้เลยว่ามีคนที่จะนำหน้าแบบนี้อีกหลายท่านที่จะต้องโดนนะอีกหลายท่านเลย เพราะคนที่ทำคดีคนที่ข้องเกี่ยวทุกอย่างเกี่ยวหมดมันเกี่ยวเป็นแชร์ลูกโซ่เลยครับมันเกี่ยวข้องกันไปหมดอะ หนีไม่พ้นนะครับหนีไม่พ้น เพราะฉะนั้นถ้าพังก็คือพังหมด เวรกรรมยุติธรรมเสมอ ไม่มีใครใหญ่กว่ากรรมถูกต้องครับ แต่นักข่าวถามเยอะมากนะ ถามเยอะมากเลย ผมก็ฟังฟังจนจบคลิปเลยนะ ความยาวของคลิปก็ประมาณสิบนาทีครับ อ่ะ ประเด็นรอเรื่องนี้สรุปแล้วมีผู้ใหญ่โทรมาเคลียร์นะครับ ห้าวให้นายตำรวจท่านนี้อย่าเอาเรื่องเขาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่อาจก็ตอบไปเลยครับไม่ได้ครับใครทำอะไรไว้ต้องยอมรับสิ่งนั้น สรุปแล้วซื้อไม่ได้ พี่อาจพี่อาจเขาก็เลยออกมาแถลง กับนักข่าวแบบนี้เลยให้รู้ไปเลยว่าเนี่ยเขามาซื้อแล้ว แต่ซื้อไม่ได้ จบข่าวเรื่องเรื่องซื้อตัวนะ แล้วสถานะจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ยังไงให้ติดตามผมเชื่อว่าอีกไม่นานอีกไม่นานถ้าตอนนี้เพราะผลสรุปบางอย่างมันค่อนข้างชัดเจนแล้วครับว่าอะไรคืออะไร พูดง่ายคือมันคืบหน้าไปเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ สิ่งที่คนอยากรู้คนคนดังสาธุจอ จอให้คนชั่ว ครับ คนดังเสีย ก็ใช้เวลาพอสมควรถ้าคนธรรมดาเขาไม่รู้โดนไปกี่คนแล้ว ดี เอส ไอ ถึงไหนแล้ว ดี เอส ไอ ตอนนี้ก็ดูกล้องร่วมกับสสเต้แล้วนะครับ อดีตสสอดีตสสก็คือคุณพี่เต้มงคลกิจของเราก็ไปดูกล้องร่วมกับ ดี เอส ไอ แล้วนะครับแล้วก็ออกมาพูดแล้วด้วย ออกมาพูดแล้วด้วยนะครับ <laughs> ออกมาพูดแล้วแต่บางอย่างผมอาจจะ พูดไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเลยเลยหน้าที่ของผมเลยเลยเลย นะครับ ประมาณนั้น อ่าเรื่องของพี่อัดมีใครสงสัยอะไรไหม อ่า เอาคุณอาหูดำกินนมนะไปด้วยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำคลิปครับคุณอาหูดำเนี่ยพรุ่งนี้ค่อยทำคลิป วันนี้เรื่องอื่นมันอัดแน่นผมก็เลยไม่ได้พยายามเลื่อนฟีดที่จะจะดูคลิปเขาเราก็จะทำแต่ก็ เขาเหมือนว่าเขาโชคดีอ่ะ เรายุ่งอยู่เรื่องอื่นอยู่ไงพูดสักกระติกน้ำแข็งทีครับพูดถึงกระติกน้ำแข็งทีตอนนี้ตัวเขาเองเนี่ยพูดตรงนะเขาเป็นคนที่ระวังตัวกับการออกมาให้สัมภาษณ์เพราะหลายๆครั้งที่เขาจะออกมาให้สัมภาษณ์เขาต้องประมาณตัวเองก่อนว่าเขาไหวแค่ไหนและเขาจะตอบได้หรือไม่ได้แต่ภาษาที่เขาพูดผมหลังๆมาผมได้ยินนะว่าภาษาพูดของเขาเริ่มเป็นภาษากฎหมายมากขึ้นเรื่อยๆ ดูแบบมีเชิงมากขึ้นไม่ดูหน่อมแนมเหมือนเมื่อก่อน นะครับ อ่ะฮะพูดถึงกติกอ่าอยากเห็นหน้าคนทำจังได้เห็นแน่ครับแต่ต้องรอเวลา แสดงว่าอาหูดำมีประเด็นมีประเด็นครับมีประเด็น เรื่องคุณแม่ คะ ยังไม่ไหวใจสักเท่าไหร่ <laughs> เอาครับเรื่องของแม่นี่คือพูดง่ายๆคือไม่มีอะไรที่เราจะฝากอะไรไว้ได้เลยคุณแม่เนี่ย ไม่ได้เลย หนังท้องตึงหนังตาหย่อน ยังไม่หย่อนง่ายๆครับมันแค่ตึงๆเฉยๆอ่ะ โอเค ไม่หย่อนล็อกมีของกินเต็มเลยวันนี้ บอกให้ บอกให้ผมมีของกินเยอะนะบอกให้ เยอะนะ ว่าแล้วก็จัดก่อนเลยหนึ่งคำ กินกินส้มแล้วขนมแล้วกินอะไรต่อมีคนเคยเป็นเมียน้อยผัวนักร้องกี้เซราล่า เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน แหนหมดยังของผมยังไม่หมดเหลืออีกหน่อยวันนี้ช็อตสุดท้ายละมีคนเคยเป็นเมียน้อยผัวนักร้องปุกกี้ต๋องเหรอครับต่อต๋องใช่ไหมผัวปุกกี้เนี่ย อืม ช็อตไปที่จะกิน ช็อตไปที่จะกินกินอะไรดีเหรอ อันนี้แล้วกัน อันนี้แล้วกัน ขอให้ความจริงเปิดเผยในเร็วๆวันโอ้โหนี่เปิดเยอะมากแล้วนะ เปิดเยอะมากแล้วนะ อือหือ หูดำเสียคนตอนแก่ก็ ประมาณนะครับ น่าจะมีผัวคนที่สองพุกกี้ อืมคนหัวล้านบนเรือไปไหน ช่วงนี้เก็บตัวเงียบครับ เขารอโดนรวบทีเดียวเลย เอาแคบหมูมากินเล่นครับ แคบหมู แคบหมูเมื่อวานเนี้ย ด้วยความกรอบและด้วยความฟินขอโทษนะคะ หูดำ พี่ ยังไงฟังไม่ไม่ทันอ๋อผมยังไม่ได้พูดถึงอะไรรองแต้มนะยัง เดี๋ยวผู้การแต้มค่อยพูดถึงพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ อือหือ กรอบเกิน คนเรือจะไปนอกไหมก็ คิดจะไปได้แต่ผมว่าตอนนี้ไม่น่าไปได้เนาะ